สวัสดีค่ะ กิ๊กค่ะ ออนทสา ถาวรรัตน์นะคะ ที่ขออนุญาตเน้นนามสกุลเล็กน้อย เนื่องจากว่ามีคำพยานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ตั้งแต่สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ไปที่คริสตจักรมีการขับไล่ผีร้ายวิญญาณชั่วให้กิ๊กนะ ผีร้ายก็สำแดงด้วยนะคะ ด้วยการที่พออาจารย์จะวางมือกิ๊กกิ๊กหลบด้วยค่ะ ก็คือกิ๊กไม่ยอมให้อาจารย์วางมือ แต่ปรากฏว่าทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็มีพี่สาวที่คริสตจักรค่ะได้คุยกันถึงเรื่องประสบการณ์ของการอยู่ในไฟ แล้วก็พี่ก็ถามว่ากิ๊กเนี่ยใช้แต่งงานแล้วหรือยังแต่งแล้วใช้นามสกุลสามีหรือเปล่า บอกว่าเปล่า ใช้นางไหมก็ไม่ ก็คือไม่มีอะไรที่เราจะให้เกียรติเขาเลย หรือว่าเราจะยอมอยู่ใต้อานัตของเขาเลยนะคะ กิ๊กก็เป็นคนเย่อหยิ่งมาก่อน วันนั้นพอรู้สึกอะไรไม่รู้อะค่ะ หนุนใจมากเลยว่าจำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยน ก็เลยไปเปลี่ยนนามสกุล แล้วก็เปลี่ยนคำนำหน้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่กิ๊กมองว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์สำหรับกิ๊กนะคะ ก็คือสามีกิ๊กเนี่ยอยู่ๆเขาก็เขาน่ารักขึ้นมาค่ะ มีอยู่วันหนึ่งอะขับรถเขาก็พูดขึ้นมาว่าเขาไม่อยากจะพูดไม่เพราะแล้ว กิ๊กก็งงมากเลยว่าทำไมอยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาว่าเขาอยากจะเป็นคนที่พูดจาแบบเพราะขึ้นนะอยู่อีกวันหนึ่งเขาก็ส่งข้อความมา เขาอะอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะ กิ๊กก็ตกใจมากเลยค่ะ อันเนี้ยเป็นการอัศจรรย์ในฐานะภรรยานะคะ แต่งงานกันมาสิบปี เรารู้ดีว่าสามีเราอะเป็นคนยังไง อยู่ๆเขาก็พูดกับกิ๊กว่าเขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น มันทำให้กิ๊กรู้สึกได้เลยว่าเวลาที่กิ๊กได้มาอยู่ภายใต้ไฟของพระเจ้าที่เผาแกลบในชีวิตของเราออกไปอะค่ะ มันทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างอะมันถูกล้างสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม กิ๊กเชื่อว่าพระเจ้ากำลังทำการอัศจรรย์ แล้วก็กำลังทำการของพระองค์อยู่ เพราะฉะนั้นก็คงไม่ใช่แค่ชีวิตกิ๊ก กิ๊กเชื่อว่าทุกคนก็จะได้รับสิ่งนี้เช่นกัน ค่ะ วันนี้ขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าทั้งสิ้นนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์